เจอกับทางด้านมิดฟิลด์ครับ เอาละเกมในครึ่งเวลาแรกกำลังจะเริ่มเกมระหว่างเพียบกับมิดฟิลด์ เอฟ ซี ครับ ก็ จะเป็นเพียบครับได้เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนครับ เอาละเกมครึ่งแรกเริ่มแล้วก็บุกจากขวาไปซ้ายครับเพียบครับอยู่ในชุดสีส้มครับ
มาเข้ามาเข้ามาเข้ามา
พี่เน่งย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ตั้ม ขวาออกมาทางขวาครับปิง จับบอลแรกไม่ค่อยดีแล้วจ่ายลูกนี้ไปไม่ดีด้วยครับ แซมเก็บได้ครับตรงกลางดูครับขยับหลอกอยู่แล้วจะให้ทางซ้ายไม่ถึงครับ ตรง ดีดออกมาสั้นๆครับจังหวะนี้ปิง ให้ทางขวาสวยครับ ไป แล้วไปขึงบอลลั่นเองครับจังหวะสุดท้ายดักกลับมาได้ครับ พอสั้นๆมาเจดแทงทะลุช่องบอลติดนิดนึงยังวงทิ้งออกมาได้เพียบ จังหวะสองปล่อยบอลตกแล้วมงเช็ดมา เบน เจดกระดกไปทางเดิมแล้วแม่ดูจังหวะนี้ยังเอาบอลลงมาไม่ได้ครับทั้งสองทีม มิดฟิลด์จ้าจะแหวกสองไม่ผ่านดูว่าขุกขิกกันอยู่จังหวะสุดท้าย เก็บกลับมาได้มิดฟิลด์ฝากสั้นๆแซม ไปเสียสมาธินิดนึงแต่ยังเก็บได้ยิงด้วยซ้ายลูกนี้ เตะทิ้งออกมาครับ จังหวะสุดท้ายยังแย่งกันอยู่ แซมกระดกหลบมาสวยมากครับแต่งเข้าขวาลูกนี้ไปต่อแล้วยิง ส่งครับพี่ตาโอ้โหนี่ครับ โอ้นี่จังหวะนี้ยืนอยู่เสาสองคนเดียวครับ โอ้จะยิงนี่กลายเป็นว่าไปส่งคืนให้ผู้รักษาประตูครับโอ้โหโดนเป่ามากครับเมื่อสักครู่ โอ้มีโอกาสเลยเมื่อสักครู่นี้น่าจะได้ประตูขึ้นนำพี่จานี่ว่าทิ้งโอกาสทองไปครับไม่ได้ครับมิดฟิลด์ครับยังเสมอกันอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์โอ้พลาดเลยครับเมื่อสักครู่ทางด้านเพียบครับ มีช่องว่างครับ โอ้แล้วขึ้นในมือไปกดครับโอ้เสียฟาวไปแล้วครับ เอาแล้วมาดูฟรีคิกของทางด้านเพียบครับ อยู่ที่บอลเนี่ยน่าจะเป็นตั้มครับถอยมาไกลเลยครับยืนเท้าสะเอวครับ จะยิงเองครับจังหวะนี้ อ้าวคนเดียวครับตามวิ่งตีโค้งมาแล้วยิงยัดมาไม่ผ่านกำแพงครับโอ้โห ไอ้ลูกทุ่มไปด้านซ้ายครับสำหรับเพียบครับพี่เน่งยัดเข้ามาไม่ผ่านแบงค์ครับมงทิ้งออกมาได้ ยังเป็นลูกทุ่มอีกทีครับ ทุ่มยัดเข้ามาพี่หนูเก็บไม่ได้แล้วเจดมาจับบอลยาวไปนิดนึง ตั้มไปตอกส้นมาพี่เหน่งยัดมาตรงกลางเก็บได้ครับปินจังหวะสองตั้มไปเก็บกลับมาทางขวาครับเทียบเปิดยัดอีกทีนึงโอ้เล่นยากเกินไปครับจังหวะสุดท้าย ไอ้ตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ
เสมอแมตช์ เดี๋ยวไปออกไปเรียนนอกบ้านไม่ดี
ตัดเข้าในมาตอนนี้ไหลทางขวาพิจาเก็บได้แล้วดูทางซ้ายว่างอยู่พิจายิงเองแล้วก็โอ้โหเรียบร้อยครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับพิจาเลยว่าดูแก้ตัวสำเร็จครับ ตอนหน้านี้ว่าทำส้มหล่นไปครับโอ้โห คราวนี้ ดูครับยิงลูกนี้เหนือชั้นเลยครับชนเสาแล้วก็มากระดอนผู้รักษาประตูครับแคนนอนผู้รักษาประตูลูกนี้เข้าไปครับ หนึ่งศูนย์ครับมิดฟิลด์ครับขึ้นนำแล้วครับว่าเพียบดูว่ามันคู่ไปปล่อยให้พิจารล็อกอยู่บริเวณหน้าปากเขตโทษแล้วยิงด้วยซ้ายครับ โอ้บอลชนเสาแล้วก็มากระดอนผู้รักษาประตูเข้าไปครับหนึ่งศูนย์เลยครับ ลูกง่ายๆทำไม่ได้ครับมาได้ลูกยากๆกับพี่จา เอาแล้วมิดฟิลด์ครับได้ประตูขึ้นนำแบบนี้นี่พวกเขาเล่นสบายขึ้นครับแซม ซ้ายมีขวามีแซมยังไงครับแต่งเข้าซ้ายแล้วจังหวะมันไม่ได้ครับลูกนี้ให้กับทางซ้ายเบนซ์ เปิดย้อนกลับมา แบงค์แตะหลบจะลงสองออกมาได้แบงค์โอ้โหยิงไปจังหวะนี้ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับบอลเหมือนไปโดนแขนนิดนึงแต่ว่าบอลทูแฮงครับ ปลายแทงทางซ้ายโอ้โหให้ลึกไปหน่อยครับพยายามจะให้พี่เน่งครับ เล่นเร็วเลยครับชาติทุ่มออกมาเบนซ์ แก้กันใหม่ครับตรงกลางแซม เจ็ด ฝากสั้นๆทางขวาแบงค์วันนี้นี่แม่ถือว่าแบงค์ยืนเป็น วิงแบ็กด้านขวาเลยครับ หลายๆเกมส่วนใหญ่จะไปยืนเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟครับอ้าววันนี้เล่นเป็นวิงแบ็กเอาแล้วหลบมาจังหวะนี้ เออตั้มไปโดนแตะลอกขาแล้วจั่วลงครับอ่า เสียฟาวล์ให้กับทางด้านมิดฟิลด์ทางด้านซ้ายครับจังหวะนี้จะมาได้ลุ้นจากฟรีคิกครับมิดฟิลด์ยืนอยู่ที่บอลเป็นเจ็ดครับ จะเปิดหรือเปล่าครับเปิดยัดมาเสาสองโอ้พี่จาอีกแล้วครับนี่ครับโอ้วันนี้นี่ยืนตำแหน่งได้ถือว่ายอดเยี่ยมครับหลายๆจังหวะครับไปยืนอยู่ในตำแหน่งที่ถูกที่ถูกเวลาครับบอลมาถึงบ่อยมากครับ โอ้โหพื้นที่มีเยอะครับไป แต่พามาลูกนี้ยิงด้วยซ้ายแล้วเข้าซองครับชาติ ไม่รีบครับทุ่มเร็วมาตาม ทางขวาว่างอยู่แล้วก็เอาดีติดบล็อกครับเจ็ดขโมยบอลออกมาได้ตรงกลางกระโดดทีนึงแล้วตู้กับโดนลุมสองคน จังหวะนี้วรศิลป์ให้เป็นแฮนด์บอลครับนี่จังหวะจะตกแล้วบอลไปโดนแขนครับ โอ้โหเอาแล้วครับมาได้ฟรีคิกระยะแบบนี้นี่ได้ลุ้นเลยครับสำหรับมิดฟิลด์ครับ หน้าป่าเขตโทษโอ้โหแทบจะกลางประตูเลยครับเยื้องทางซ้ายเล็กน้อยเท่านั้นครับ ยืนที่บอลสองคนครับเจกับแซมพี่จาอีกคนหนึ่งครับจะมีลูกสูตรหรือเปล่าครับกับแพงใช้ สามสี่คนครับสำหรับเทียบ โอ้โหแล้วยิงยัดลูกนี้ เออจริงๆยิงลูกนี้ไม่ง่ายครับโอ้โหแต่แซมดูครับยิงไม่เหลือครับเป็นสองประตูต่อศูนย์จากลูกเซตพีซครับ โอ้โหแล้วดูว่าฟรีคิกลูกนี้ยิงหายเลยครับเสียบสามเหลี่ยมบนเข้าไปครับ เป็นสองประตูต่อศูนย์แล้วครับสำหรับเทียบครับ
ไม่เป็นไรพี่ยังทนได้
ทุ่มไกลเข้ามาโหม่งเช็ดให้เพื่อนลูกนี้ก็ลึกเกินไปครับ สามให้ถ้ารู้ช่องมาไม่ผ่านครับ เก็บได้แล้วเล่นเร็วจ้องทุ่มเร็วมาก็ไม่ดีครับดักกลับมาอีกแล้วครับมิดฟิลด์ บังอยู่ครับ พี่หนูโอ้โหเลี้ยงแล้วขวางสนามมาทางขวาครับตั้ม มองข้างหน้าอยู่แล้วแทงทะลุช่องไม่ผ่านเบนซ์ก็เก็บกลับมาได้ครับมิดฟิลด์ เคาะสั้นๆมาเจ็ด ให้สั้นๆลูกนี้พี่จา จับบอลแรงไว้หน่อยครับลูกนี้แล้วก็โดนสวนกลับพี่ตรง สับหลอกแล้วก็ตีโอ้ให้สวยด้วยครับจังหวะสุดท้ายพลิกเข้าขวาแล้วจ่ายไม่ถึงครับจังหวะสองยังถึงก่อนแล้วก็ผู้ตัดสินให้เล่นต่อแล้วตอนนี้พี่เน่งจับบอลแรกไม่ดี ไปเกี่ยวบอลกลับมาแล้วโอ้บอลมันออกข้างไปแล้วครับจังหวะสุดท้าย ให้ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับมิดฟิลด์ เจด แบงค์เคาะกลับมา โอเปลี่ยนออกมาทางซ้ายครับ เบนซ์จี้ขึ้นมาแล้วให้จังหวะนี้ไม่ผ่าน ตั้งเตะยกขึ้นมาครับไม่ถึงครับ ให้สวยครับตรงกลางเจดให้แล้วไปต่อจังหวะนี้พิจาแต่งเข้าซ้ายแล้วยิงโอ้โหไม่ตรงกรอบอีกทีครับ ไม่มีโอกาสก็ถือว่าจบสกอร์ได้ใกล้เคียงครับแล้วจะมีการเปลี่ยนตัวปีนให้สัญญาณแล้วครับ ใครจะออกครับ ใครจะลงครับต้องดูครับในข้างสนามตอนนี้ทางนั้น กอล์ฟครับเปลี่ยนลงมาครับยืนวิงแบ็กด้านขวาครับ ตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับเพียบสาดยาวขึ้นมา ขึ้นมาทางขวามิดฟิลด์แบงค์จ่ายยัดมาแซม ให้ลูกนี้เราก็มาย้อนหลังเพื่อนไปนิดนึงแล้วก็ ไปหลุดออกข้างไปเองครับ ให้ทะลุช่องขึ้นมาจังหวะสุดท้าย ดีดคือลูกนี้มาจังหวะสองปั๊มบอลกันแล้วยังไงครับมิดฟิลด์เตะทิ้งออกมาได้เบนซ์จะสวนกลับให้ไม่ผ่านซะอีกครับ ก๊อฟ แต่ออกมาทางขวาแล้วมองเพื่อนในกรอบเขตโทษอยู่ก๊อฟ ยังไม่ออกบอลครับก๊อฟเลี้ยงอยู่ ตั้มยัดเข้ามาจังหวะสุดท้ายไม่ได้แล้วจะโดนสวนกลับครับ แต่แทงทะลุช่องโอ้โหแม่เพื่อนหยุดวิ่งไปแล้วครับโอ้โหแล้วเหมือนมีอาการบาดเจ็บครับเจ็บ ข้างสนามเนี่ยเอาน้ำไปเพื่อนได้ครับ โอ้เหมือนจะขอเปลี่ยนตัวเลยหรือเปล่าครับ ไม่ไหวครับเจดต้องออกไปพักก่อนครับ โอ้จะจะเปลี่ยนคู่เลยครับ เปลี่ยนสองคนรวดครับสำหรับมิดฟิลด์ครับ ดอกบอลแล้วจะเตะคืนกลับมาให้ครับ ตั้งเตะทิ้งบอลยาวขึ้นมาไม่ผ่านแบงค์ครับ ยังได้ไปลูกทุ่มทางด้านซ้ายครับเพียบแชมป์ ตุ้มยัดมาตั้ม บังกันอยู่แล้วจังหวะสุดท้ายดูครับเพียบเอ็นแดนสวยมากครับพี่หนูทางขวามีว่างอยู่ฝ่ามาก๊อฟ เปิดยัดลูกนี้ไม่ดีครับเปิดหลุดออกหลังไปเองครับ ตั้งเตะให้สั้นๆครับเบน ลงมาเชื่อมเกมตรงกลางแข่งเจ็บครับตอนนี้ โอ้ให้ลอดขามาตั้ม แม่ทำชิ่งหนึ่งสองลูกนี้แรงเกินไปนิดนึงครับ ยังเป็นบอลของมิดฟิลด์ครับ แบงค์ตัดเข้าในมาลูกนี้โอ้โห โดนดันนิดนึงเสียจังหวะครับแบงค์ แชมป์เอาไปต่อต้นกลับมาให้มิดฟิลด์หลบเข้าในมาแล้วไม่มีใครเอาไปจ่ายย้อนหลังเพื่อนอีก จังหวะสุดท้ายโอ้ ทุลักทุเลครับเพียบ เสียบอลครับ ล็อกหลบมาแต่ก็แหมจับบอลหลุดออกข้างไปเองครับจังหวะนี้ ตุมย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับโอเบน ปั๊บฝ่าออกมาทางขวาแบงค์ ปั๊บให้มาลูกนี้พี่ตา หลบมาได้หนึ่งคนแล้วคืนกลับมาแบงค์ลูกนี้ตรงกลางว่างอยู่ครับ ดึงไหลออกมาทางซ้ายเบนยิงลูกนี้น่าน้องปัดทิ้งแล้วบอลยังไม่ออกด้วยครับเตะสุดพุ่งยาวขึ้นมาทีนึงก็หลุดออกข้างไปครับ ไอ้ลูกทุ่มในด้านซ้ายของมิดฟิลด์ครับ ขวาสั้นๆแต่ว่าโอ แบงค์ ไปตั้งกันใหม่ครับมิดฟิลด์ปั๊บ แบงค์ค่อยๆเซตขึ้นมาครับ เดี๋ยวจะพยายามให้บอลเท้าสู่เท้าครับเบนแบงค์ กลับมาตั้งกันใหม่โอ เบน เดี๋ยวตอนนี้พยายามเซตบอลกันอยู่ครับปั๊บให้ออกมาขวา แบงค์ติดนิดนึงมาถึง เบิ้ลยาวมาก็ไม่มีใครข้างหน้าตอนนี้ดูครับลงไปรับในแดนตัวเองครับเพียบ หลบตรงกลางมาสวยครับแล้วยิงยัดลูกนี้เอ้า บอลสุดท้ายชันแหลบแล้วไม่ตรงต่อครับโอ้โหนี่เกือบ เฉียวไปนิดเดียวเมื่อสักครู่นี่เกือบเหมือนกันครับเพียบ ไปมุมทางด้านซ้ายครับ เปิดยัดที่เสาแรกมงทิ้งได้ตรง จังหวะสองชนกันแล้วลูกนี้ไปกระแทกครับแบงค์เสียฟาวไปแล้วครับ เป็นตั้งเตะขึ้นมาจากแดนตัวเองครับเพียบ ตั้งเตะขึ้นมาครับ ทิ้งบอลลึกมาจังหวะนี้ใจหม่งเช็ดนิดนึงแล้วยิงอีกทีนึงไม่ตรงต่อครับโอ้โหก๊อฟ หรือว่าจังหวะนี้ทำได้ดีครับ แล้วบอลสุดท้ายนี่เหมือนจะฉลับหรือเปล่าครับผู้ตัดสินออกให้เป็นลูกทุ่มของมิดฟิลด์ครับโหม่งทิ้งออกมาครับ ยังเป็นลูกทุ่มทีมแดงขึ้นมาครับมิดฟิลด์เล่นเร็วเลยครับพี่ตา โอ้นี่กะยิงเลยครับจังหวะนี้ไม่ตรงต่อครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับเพียบ โอ้โหให้ออกมาซ้ายแชมป์เก็บได้ด้วยครับเพียบ คนเดียวครับแชมป์ดูครับยังไงตอนนี้จะไปเองไม่ผ่าน แล้วเป็นลูกทุ่มของมิดฟิลด์ด้วยครับแม่จังหวะสุดท้าย สามคนก็ไปไม่ได้ครับเพียบ เปลี่ยนแกนมาขึ้นทางซ้ายสวยครับเบนซ์ ครับ ขวาออกมาขวาสุดแบงค์ ตัดเข้าในแล้วก็ปล่อยให้เพื่อนลูกนี้ แม่ตับยาวไปนิดนึงครับ เบนซ์เก็บลงมา ฝากสั้นๆออกมาดูครับเล่นกันเท้าสู่เท้าตอนนี้มิดฟิลด์ จะไปแตะลอดขาไปแล้วโอ้ยแล้วตู้นี้ฟาวไปแล้วครับ โดนใบเหลืองไปเลยครับสำหรับมิดฟิลด์ จังหวะเข้าไม่ถึงบอลในเมื่อสักครู่นะ ตรงเปิดยัดมาโอ้โหชาติยังเปิดเตะทิ้งออกมาได้ครับแล้วดูว่าจังหวะสองเพียบก๊อฟคืนมาพี่หนูเบิ้ลอีกทีนึงลูกนี้เตะทิ้งออกมาแบงค์ จ้า โอ้โหแป๊บทางซ้ายมีเพื่อนเติมด้วยแต่ว่าจังหวะนี้จับบอลหลุดออกข้างไปแล้วครับ ทุ่มย้อนกลับมา ตั้งกันใหม่ครับ ขวาขึ้นมาทางขวาครับ แบงค์ให้ริมเส้นลูกนี้สวยครับ พิจาเปิดย้อนกลับมาไม่ดีครับปลายเอ้าแล้วตู้นอกสุดท้าย ยังเก็บกลับมาได้พี่แชมป์ ให้โอ้โหไม่ถึงครับติดแบงค์นิดนึง แก้ไขกันสวยเล่นหนึ่งสองดูครับโอให้เอ้าไม่ดีจังหวะนี้พี่หนู เปิดชันแลบจังหวะสุดท้ายถึงก่อนครับปั๊บ ยังไปเก็บได้ทางด้านซ้ายครับปั๊บไปเองจังหวะนี้ เบนยิงด้วยขวาชันแลบ แล้วจังหวะนี้บอลไปโดนแขนนิดหนึ่งครับเสียเป็นตั้งเตะจากเป่าหน้าต่อเขตโทษขึ้นมาครับ เล่นเร็วเลยครับแชมป์ เพื่อนยังไม่พร้อมครับเมื่อสักครู่ เทียบฉวยโอกาสเล่นเร็วแล้วไม่ได้เปรียบครับ ตั้ม พามาเองครับให้ตรงกลางสวยปลายมีพื้นที่ครับจ่ายทะลุช่องลูกนี้โอ้โหไม่ผ่านครับจังหวะสุดท้ายยังไปติดโอครับ นาทีสุดท้ายแล้วครับตอนนี้ครับก่อนจะทดเวลาบาดเจ็บกันหนึ่งนาทีเท่านั้นครับ แต่ทิ้งออกมาปีจาทางซ้ายทันหรือเปล่าโอ้โหเก็บได้แล้วไม่ออกด้วยตอนนี้หลุดขึ้นมามีสองคนคือเน่งเน่งตรงกลางจังหวะนี้ยังไงครับล็อกหลบ แล้วนี่ครับออกบอลช้าไปหน่อยยังได้อยู่ครับมิดฟิลด์ยิงด้วยซ้ายปั๊บไม่ตรงกรอบครับ ให้ตรงกลางมาสวยเอาแล้วคืนไม่ดีจังหวะนี้ดักได้ทีครับมิดฟิลด์ปั๊บ สายไม่ผ่านเอ้ายังไปเก็บกันมาได้ปั๊บดีดไม่ดีเหมือนเดิมครับแม่ สองสามจังหวะโอ้โหกอล์ฟลูกนี้สวยครับขึ้นทางซ้ายสปีดมายาวไปหน่อยครับแล้วจังหวะสุดท้ายยังไงผู้ตัดสินให้เป็นบอลไปฉลับผู้เล่นของมิดฟิลด์ออกหลังครับเตะมุมทางซ้ายของเพียบครับ เอาแล้วมาดูเตะมุมทางด้านซ้ายครับเพียบ ยืนใกล้ๆเป็นแชมป์ครับ จะเปิดหรือจะส่งครับเล่นสั้นครับแชมป์ยิงยัดเสาแรกก็ไม่ตรงกรอบซะอีกครับ ให้บอลยาวมาข้างหน้าวิสาคนเดียวอ่าเก็บได้ด้วยครับมิดฟิลด์รอเพื่อนเติมขึ้นมาปั๊บ เข้าขวายิงกดไม่ตรงกรอบครับใจร้อนไปนิดนึงครับจังหวะนี้ ระยะมันค่อนข้างจะไกลครับ ตรงสาดโด่งขึ้นมาไม่ถึงครับแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรก